สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ 3 กรกฎาคมนะครับนักลงทุนครับโดยภาพรวมในเรื่องของตัวข่าวสารกับราคาทองคำหน้าบายยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับทุกท่านนะแต่เมื่อวานนี้เราได้เจอ การเทขายของราคาทองคำเนี่ยบ่อยขึ้นและเวลาที่ราคาทองคำฟื้นตัวกลับขึ้นไปด้านบนก็มักจะเจอกับแรงเทขายแต่ในทางกลับกันเวลาที่ราคาทองคำขยับปรับตัวลงมาด้านล่างชนกับโซนแนวรับราคาทองก็จะเจอแรงบายย้อนกลับขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นนะครับนักลงทุนครับปัจจัยในวันนี้จะคล้ายๆกับปัจจัยเมื่อวานเลยยังไม่มีอะไรตัวใหม่คณะกรรมการเฟดก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับท่านประธานเฟดลุงเจอโรมพาวเวลก็ไม่ได้พูดจาเป็นลบหรือว่าบวกกับราคาทองคำเท่าไหร่ดังนั้นทรงของราคาทองคำก็เลยออกมาในรูปแบบของกลางๆเมื่อราคาอยู่ในโหมดกึ่งกลางแบบนี้มันก็คือการเคลื่อนไหวแบบไซด์เวย์ผมก็เลยจะให้นักทุนใช้กรอบราคาตัวนี้ไปก่อนครับแต่ผมจะบอกกับนักทุนเลยนะว่ากรอบราคาที่ผมได้ให้ไปนี้อีกไม่นานมันจะใช้ไม่ได้ เพราะว่าใน time frame 1 ชั่วโมงราคาทองคำได้มีการสร้างนะครับคลื่นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง โดยปกติแล้วจะวิ่งขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยประมาณ 5-7 รอบด้วยกันตอนนี้เนี่ยระยะเวลานั้นได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนถ้าเราดูใน time frame H4 นะครับหรือว่า 4 ชั่วโมงการปรับตัวขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนั้นก็ได้เดินทางมาครบนะครับใกล้จะจบ cycle ของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าผมกำลังคิดว่าราคาทองคำนะครับนักลงทุนครับอีกไม่นานเกินรอซึ่งมันยังสรุปไม่ได้ว่าจะเป็นเวลาตอนไหนแต่มันกำลังจะเบรกฝั่งใดฝั่งหนึ่งแน่ๆดังนั้นในช่วงเช้าๆกับบ่ายๆนี้ทั้งขา buy และขา sell ครับเราอาจจะอาศัยนะครับจังหวะในการทำกำไรทั้งสองหน้าไปก่อนโดยที่ไม่ยึดติดถ้าลงมาด้านล่าง buy ก่อนในโซนน้ำเงินถ้าขึ้นไปด้านบน sell ก่อนครับในโซนสีน้ำเงินแต่ถ้าเทียบเป็น 100% แล้วนะครับผมยังแอบเยื้องๆให้กับฝั่งของขา buy มากกว่านะ 60% ต่อ 40% หลังจากนั้นนักลงทุนจะต้องพิจารณาแล้วนะครับว่าเราควรจะออกหลอตอะไรเท่าไหร่ดีแต่วันนี้แนะนำว่า ไม่จำเป็นต้องเทรดแล้วตั้ง SL ไกลมากเท่าไหร่เอาทำไมคุณครับยกตัวอย่างเช่นให้มองเห็นภาพถ้าสมมุติว่าขึ้นไปด้านบนก่อนผม sell แน่ๆนะครับแล้วก็อาจจะตั้ง SL เนี่ยไม่ไกลจาก 2349 เท่าไหร่แต่ในทางกลับกันถ้าวันนี้กราฟลงก่อนผมจะ buy แน่ๆเช่นเดียวกันแต่ก็จะไม่ตั้ง SL ไกลกว่า 2319 เท่าไหร่อาจจะหลุดไปนิดนึง 200-300 จุดเพราะอย่างที่ได้เรียนแจ้งกับทุกท่านไปครับว่า Time Frame H1 กับ H4 นั้นเดินทางมาเนี่ยจนถึงโค้งสุดท้ายของ cycle ของการปรับฐานแล้วมันกำลังจะมีการเลือกหน้าเลือกทางในเร็วๆนี้ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะว่าเรายังสรุปไม่ได้ว่ามันจะเลือกไปในทิศทางไหนในระยะสั้นๆเนี่ยนะครับเราจะคุยกันยากมากเพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีความสำคัญอย่างในคืนนี้เราจะเจอตัวเลขตอน 1:15 น.
ADP Employment Change ซึ่งก็คือตัวเลขการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานของภาคเอกชนครับตัวเลขแนวโน้มในคืนนี้นั้นคาดว่าจะปรับตัวสูงขึ้นซึ่งหมายความว่ามันจะเป็นลบกับราคาทองคำทำให้ราคาทองคำปรับตัวร่วงลงได้แต่ถามว่าตัวเลขที่มีความต่างกันกับครั้งก่อนหน้าแค่นี้เองถ้ามันเป็นไปตามคาดการณ์จริงนะมันลบกับราคาทองคำได้แต่จะเป็นลบในชนิดที่ว่าลบปุ๊บแล้วเดี๋ยวก็เด้งกลับขึ้นมาอีกครับ และก็อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจนะครับภาคการบริการตัวนี้มีความสำคัญมากและแรงกว่าวันจันทร์มากๆตัวเลข PMI ภาคการบริการนั้นคาดว่าจะชะลอตัวลงครับซึ่งมันอาจจะกลับมาหนุนให้ราคาทองคำย้อนกลับขึ้นไปแต่ในทางกลับกันครับการกลับขึ้นไปอย่างไรก็ตามแต่โดยพื้นฐานตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วนะครับตัวเลข PMI ไม่ว่าจะภาคไหนหรือประเทศไหนๆก็ตามแต่ถ้ายืนเหนือ50แปลว่าภาคส่วนนั้นยังคงมีการขยายตัวดังนั้นถ้ามันแค่ชะลอตัวลงแต่มันยังยืนเหนือ50มันหนุนราคาทองคำขึ้นได้แต่มันก็จะขึ้นไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่เช่นเดียวกันครับทุกท่านดังนั้นตัวข่าวคืนนี้เราต้องมารอลุ้นรอดูกันหน้างานแล้วว่าทั้ง2ตัวเลขไม่ว่าจะเป็นทุ่ม15หรือจะเป็นตอน3ทุ่มใครจะมีความต่างมากกว่ากันทองคำจะให้น้ำหนักไปที่ตัวเลขตัวนั้นได้เลยครับ อันนี้คือตัวข่าวที่จะต้องเผชิญนะเนี่ยขนาดข่าวยัง sideway เลยนะจุนครับเดี๋ยวขึ้นบ้างเดี๋ยวลงบ้างแต่ตัวที่ชัดเจนหลักในการดูสำคัญคือตัวนี้เลยครับอย่างที่บอกนะช่วงเช้าช่วงบ่ายอย่าเพิ่งยึดติดกับหน้าเทรดว่าจะ buy หรือ sell ถ้าลงฝั่งไหนก่อนก็เทรดสวนฝั่งนั้นได้เลยครับเพราะว่าราคาทองคาดว่าจะมีการรอข่าวแค่ Money Management ดีๆก็เพียงพอแล้วส่วนการตัดสินนะครับจะเริ่มต้นจากในช่วงของตัวข่าวสารถ้าเกิดทุบลงมาถ้าเกิดบินขึ้นไปให้เรารอดูว่ามี time frame H1 นะครับปิดตัวและอยู่ต่ำกว่าแนวรับหรือปิดตัวและสูงกว่าแนวต้านได้หรือไม่ถ้ามันมีแท่งเทียน H1 แบบนั้นจริงๆแท่งต่อไปก็ยังไม่ลงก็ยังไม่ฟื้นอีกก็คือพูดง่ายๆครับยืนตรงนี้ได้ปุ๊บแท่งต่อไปก็ยังสามารถยืนได้ ลงมาอยู่ตรงนี้แล้วแท่งต่อไปอีกก็ยังย้อนกลับขึ้นไปเป็นหน้าบายไม่ได้อีกนั่นแปลว่าเขาจะเริ่มเลือกทางแล้วเราเองที่เทรดสวนหน้ากราฟเอาไว้ก็อาจจะต้องพิจารณาในการแบ่งคัดตัดขาดทุนนะครับนักลงทุนครับอันนี้เป็นแผนที่จะให้เอาไว้ในวันนี้สรุปคือยังไงนะคุณตกลงมันจะต้องเทรดหน้าไหนนะพี่ไม่เข้าใจเลยครับเทรดได้2หน้าเพราะว่ากราฟเนี่ยนะครับนักลงทุนครับช่วงเช้าๆสายๆบ่ายๆเนี่ย volume เนี่ยมันยังมีไม่มากพอมันก็เลยเทรดได้2หน้าแต่ถ้านักลงทุนอยากจะได้ความชัวร์เลยนะบางคนบอกว่าไม่เอา2หน้าคุณคุณจะต้องเลือกให้ผมหน้าใดหน้าหนึ่งผมเลือกให้ได้นะ แต่นักลงทุนจะต้องรอคำว่าเลือกได้ราคาเนี่ยมันจะไม่สวยนะเพราะถ้าต้องการเลือกจริงๆผมจะรออย่างเดียวว่า คุณจะมี Time Frame H1 ปิดตัวต่ำกว่าแนวรับ 2319 ไหมคุณจะมี Time Frame H1 ปิดตัวแล้วยืนเหนือ 2349 ตรงนี้ได้หรือไม่ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งยืนได้ผมจะเริ่มไล่ราคาทันทีครับนี่คือแผนถ้าจะต้องเลือกหน้าเทรดใดหน้าเทรดหนึ่งนะให้กับนักทุนไว้แล้วสำหรับคนที่ต้องการจะเทรดหน้าเดียวแต่สำหรับบางคนที่ไม่ยึดติดยังคงพูดเหมือนเดิมลงมารับ buy ได้เลยถ้าเกิดขึ้นไปก่อนรับ sell ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับแค่นี้เองครับสำหรับแผนวันนี้อ้าววันนี้นี่คุณไม่หนุนนำหน้า buy แล้วเหรอครับคุณครับไม่ครับไม่ เราตรวจสอบให้กับนักทุนแล้วว่ากำลัง buy เนี่ยมันเริ่มหดหายไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับซึ่งก็ตามภาพที่ปรากฏเลยขึ้นได้ก็ลงได้แม้ว่าจะยังมีปัจจัยสนับสนุนทำให้ทองคำยังสามารถเด้งกลับขึ้นไปได้อีกแต่มันก็จะยังไปไหนได้ไม่ค่อยไกลจนกว่าจะมีปัจจัยตัวใหม่เข้ามาครับดังนั้นวันนี้จะเป็นวันแรกที่ผมบอกกับนักทุนว่ามันเทรดได้ทั้งสองหน้าเลยทั้งหน้า buy หน้า sell ครับผมไม่จำเป็นต้องยึดติดกับหน้า buy แล้วจนกว่าจะมีปัจจัยตัวใหม่หรือราคาเนี่ยกลับขึ้นไปยืนเหนือ 2349 ได้นะครับดังนั้นคำถามสุดท้ายคุณผมติด buy ด้านบนเลยแล้วผมติด sell ด้านล่างด้วยทำยังไงดีไม่ต้องทำอะไรครับกราฟจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบของแรงเหวี่ยงราคานักทุนจะมีโอกาสได้เคลียร์เอง แต่ถ้านักทุนรู้สึกว่าใจร้อนจังเลยคุณครับเนี่ยผมติด buy ด้านบนติด sell ด้านล่างถ้ากราฟมันวิ่งย่อลงมาหรือว่ามันเด้งขึ้นไปด้านบนออกมาแก้ได้เช่นเดียวกันนะครับยังไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเท่าไหร่ มัน sideway จริงหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าพูดส่งๆนะคุณนะอ่ะมาดูในเรื่องของตัวความพื้นฐานความสัมพันธ์ตลาดบ้างดัชนี Dollar Index นะครับยังคง sideway เช่นเดียวกันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ดังนั้นกราฟราคาทองคำมีโอกาสปรับฐานได้ส่วนตัวยิวพันธบัตร10 ปีแม้ว่าจะอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นในภาพ H1 แต่ระยะสั้นก็เริ่มทำการปรับฐานด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นถ้ายิว10 ปีไม่ดีดตัวขึ้นอีกครั้งมันก็จะกดดันราคาทองลงไปไหนไม่ได้เวลาทองโดนทุบอาจจะหลังจากที่ผมพูดจบปุ๊บนะครับทองไหลลงมาเลยนะครับนั่งจุดว่าเป็นพันจุดนะสุดท้ายคุณไหลเป็นพันจุดยังไงเดี๋ยวมันก็เด้งกลับขึ้นไปครับไม่ได้น่ากลัวถ้ายิว10 ปีไม่ดียังไงทองเด้งกลับอยู่แล้วแต่ในทางกลับกันถ้าผมไลฟ์จบทองดีดเปรี้ยงขึ้นไปเป็นพันจุดเช่นเดียวกันในขณะที่ยิว10 ปีนั้นก็ไม่ได้ลงหนักอะไรมากมายอิทธิพลของโครงสร้างเทรนหน้า buy ของอัตราดอกเบี้ยในตลาดสหรัฐเขาจะเป็นตัวกดดันทำให้ทองที่กำลังบินเนี่ยมันย่อตัวกลับลงมาได้เองดังนั้นนี่ก็คือสาเหตุครับที่สามารถเทรดได้ทั้งสองหน้าคุณแต่ว่าดัชนีนี่มันพุ่งไปแล้วนะฮะดัชนีอาจจะพุ่งจริงครับแต่ถ้าเราดูกราฟดีๆก็ยังไม่สามารถทำ high ใหม่ได้เลยครับแม้แต่ตัวเดียวไม่ว่าจะเป็น US 100 530 แต่บอกไว้ก่อนนะภาพรวมสำหรับตัวดัชนีที่ผมยังหนุนนำหน้า buy นะครับอย่างที่พี่ขวัญตาถามมาว่า US 100ได้เทรดหน้าไหนดีหน้า buy ครับ รอย่อและเทรดหน้า buy ได้ นะครับนี่คือการสรุปประเด็นทองคำครับนักลงทุนครับต้องกราบขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ให้โฟกัสกับหน้า buy เป็นหลัก ต้องให้เทรดทั้งสองหน้าเพราะจะพูดหนุนนำหน้า buy อย่างเดียวไม่ได้ ถ้าความชอบส่วนตัวนักลงทุนก็ยังรู้อยู่ว่าผมชอบหน้า buy ด้วยใจรักอยู่แล้วแต่พอมาดูความสัมพันธ์มันพูดแบบนั้นไม่ได้เพราะต่อให้คุณชอบหน้า buy ถ้าข่าวสงครามไม่มาทองคำมันก็ขึ้นไปไหนไกลมากไม่ได้ครับ ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะครับถ้าขา buy และขา sell เข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่าเข้าใจให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณมากเลยครับนักลงทุนครับผม สำหรับลูกค้าใหม่ของ XM รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์เทรดครบตามเงื่อนไขที่โบรกกำหนดสามารถถอนเงินได้เลยนะครับและใครที่เป็นลูกค้าเก่าสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยและพิเศษไปกว่านั้นนะครับยิ่งทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ในช่วงเวลาที่นักลงทุนเปิดบัญชีถ้าเกิดว่าได้ใส่ตัว Partner Code หรือว่ารหัสพันธมิตรนะครับครูเปา50 หรือครูเปา50ตามด้วยเลข1นักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนในทุกๆการเทรดตามภาพที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้เลยนะครับทุกท่านก็คือมันจะเป็นเงินที่เวลาเราเทรดไปในแต่ละวันเนี่ยไม่ว่าเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนในเช้าวันถัดไปนะครับก่อน 12 นาฬิกาจะมีเงินคืนเข้าไปใน Wallet ของเราทันทีเลยครับซึ่ง Wallet นั้นมันเป็นเงินจริงๆนะครับนักลงทุนสามารถถอนออกมาและก็นำไปเทรดต่อในบัญชีเทรดก็ได้หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆก็ได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับดีกว่าเราไปเทรดแล้วเสียเปล่านะแล้วต้องบอกไว้ก่อนนะครับ PROMOTION ตัวนี้เฉพาะคนที่ได้ยินคลิปเสียงนี้เท่านั้นนะครับนักลงทุนหรือเป็นลูกเพจของห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาครับจะใช้ไม่ได้กับลูกค้า XM ทั่วไปนะดังนั้นต้องใส่โค้ดให้ถูกต้องด้วยนะครับขอบคุณครับผม